พามาดูเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยอยู่เอเชียทิก คนเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห ประเทศไทยมาแรงมากๆเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยนี่ คนเยอะมากๆอยู่ท่าที่หนึ่งของเอเชียทิก มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อวันพฤหัสวันที่5เด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูต่างประเทศต่างชาติเขาเจ้ามาเที่ยวเรือ ดินเนอร์ประเทศไทย โอ้ เยอะมากๆท่านผู้ชม เคยพระจะพาย่างพาเดิน ไปดูที่กลุ่มก้อนใหญ่ๆที่นักท่องเที่ยวยืนอยู่นี่เนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวต่อแถวเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ แต่อยู่ท่าที่หนึ่งของเอเชียทิกนี่จะไกลมากเลย เที่ยวไทยมาแรงมากๆมาแรงทุกวันท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติ ก็จะมีหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้ามาเที่ยว ใครๆก็อยากมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ย เที่ยวเอเชียทิกเอเชียทิกนี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ยิ่งใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งของประเทศไทย โอ้โห ต่างชาติเขาเจ้าก็มาเที่ยวกันเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละเอเชียทิกนี่สิงซ่าสวรรค์เนี่ย สิงซ่าสวรรค์เนี่ยจะ เด่นมากสวยงามมากๆ โอ้มองไปไกลๆเห็นเขาเจ้า แสดงโดมท่านผู้ชม มาดูเขาเจ้าแสดงโดม ไกลมาก เขาเจ้าแสดงโดมเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นรูปแก้วเห็นบ่ท่านผู้ชมรูปแก้ว แสดงโดม อยู่เอเชียทิก นี่ก็จะแปลเป็นภาษาด้วย แปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่เขยภูไทอ่านไม่ออก คนอินเดียอ่านให้ฟัง คนมาเที่ยวกัน เยอะมาก เดี๋ยวนี้อยู่เรือใบโบราณเขาเจ้าจัดแต่งใหม่แล้วท่านผู้ชมนี่ดู มีไฟสกายวอล์กยิงขึ้นฟ้าด้วยโอ้โห มาดูเขาเจ้าแสดงโดมอีกนี่โอ้เป็นรูปผลไม้น่าจะเป็นส้ม เป็นรูปส้ม นี่จะเป็นรูปขวด น่าจะเป็นขวดไวน์เด้อท่านผู้ชมเลย คนก็เยอะมากๆเลย เที่ยวเอเชียเทคเนี่ยจะทันสมัยมากๆหลายคนก็รู้หลายคนก็เห็น เด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยเขาจะยืนกันเต็มเลยเนี่ย เต็มเต็มแน่นๆเลย เขาเจ้าหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยเป็นเพราะเรือดินเนอร์ที่ทำให้เขาเจ้ามาแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าพญาปิดเศษเด้อท่านผู้ชมเข้ามา คนเยอะมากๆแน่นมากๆอยู่ท่าเรือที่2ของเอเชียเทคท่านผู้ชม เที่ยวเอเชียเทควันนี้ เขยไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ